มาสู้กัน เราลองพูดซิว่า อ่า แมวตัวสีดำที่อยู่หลัง แมวตัวสีดำที่อยู่ใต้รถน่ะ อยู่ใต้รถน่ะ ตัวที่อยู่ใต้รถน่ะ เออตัวตัวตัวที่อยู่ใต้รถน่ะ มันอะไรดีครับ มันกำลังกินกระดูก มันกำลังกินปลาอยู่ มันยังกินก้างปลาอยู่จะวางเลยเอา มันกินก้างปลาที่วางเลยเอา การเรียงแบบนี้คือเรียงภาษาไทย การเรียนภาษาไทย แต่คนที่มีโครงสร้างภาษาอังกฤษมันจะพูดได้ เราพูดซิแมว พูดเป็นภาษาอังกฤษสิว่าเราต้องเริ่มต้นที่โครงอะไร อันนี้เรามาเรียนกันนะ เราต้องมาเริ่มต้นที่ว่า แมวแมวแมวดำแมวดำตัวนั้นอ๋อแมวดำตัวนั้น แมวดำตัวนั้นมันอยู่ใกล้นะรถหนุนอยู่นู่นมันอยู่หน้าบ้านผมเนี่ย ต้องพูดอย่างนี้ that that คืออยู่ไกล this คืออยู่ใกล้ that black cat is มันอยู่ is under the car อ่า in my garage in my garage อ่า อยู่ในโรงรถของฉัน in my garage in my garage อยู่ในโรงรถของฉัน so it หมายถึงแมวนะครับ it is eating มันกำลังกิน it is eating อ่า fish bone bone คือกระดูกของปลา fish bone so yummy นี่คือความสวยงามของของภาษาอังกฤษ so yummy much so yummy for so yummy and อะไรครับ so yummy and so greedy ไอ้อย่างนอกบัตรอะไรนอกบัตร <laughs> อะไรนอกบัตรเราไม่ต้องตรงนี้ก็คือเราอย่าให้มันซีเรียสแค่จะเล่าให้ฟังว่าภาษาอังกฤษมันเป็นยังไง จะไล่เป็นท่อนให้ฟังว่า เนี่ยท่อนท่อนฮุกมันเป็นอย่างนี้ท่อนฮุกเป็นอย่างนี้ว่า แมวสีดำตัวนั้นเห็นไหม that black cat this แมวสีดำที่อยู่ใกล้เราเนี่ย this black cat that black cat that black dog that black bird นกสีดำหมาสีดำเราใส่เข้าไป มันสีมันจะใส่อยู่ตรงข้างหน้า เนี่ยคุณต้องรู้เรื่อง that black tiger that black buffalo ควายควายดำตัวนั้นน่ะเจ้าทุยอ่ะเจ้าทุยอ่ะเข้าใจป่ะครับ ควายดำตัวนั้นคือ that yeah มันก็ is มันอยู่ใต้ under คุณต้องรู้อยู่ใต้ อยู่บน อยู่เหนือ above เนี่ยพวกนี้เขาต้องเรียนมา พวกที่เขาเรียนมาเขาต้องไปเรียนในวิดีโอ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนของรถเนี่ย the car อยู่ในรถอยู่มันมันอยู่ใต้รถนะครับ อยู่ที่ไหนแค่นี้ in ก็บอกแล้วว่า in in ไหน in my garage ในโรงรถของฉัน in my garage นะครับ In my garage, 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 garage เนี่ยครับมันต้องเป็นอย่างนี้ Garage, garage, my garage ในโรงรถของฉัน แต่บางคนบอกว่าโรงรถของเรามันเล็ก เราก็ต้องบอกว่า my small my small garage, garage โรงรถเล็กๆของฉัน My small garage near near อะไรดีครับ Near mango trees ใกล้ต้นมะม่วง Near mango trees ใกล้ต้นมะม่วง เห็นไหมนี่คือเราเราจะฝึกพูดไปแบบว่า ขยายบริบทไปจากท่อนเดียว แต่เราจะฝึกไปว่า That black cat is not my cat. แมวสีดำตัวนั้นไม่ใช่แมวฉัน Is not ใส่ is เพื่อมี not is not มันไม่ใช่แมว my cat มันไม่ใช่แมวของฉัน Under the car อยู่ใต้รถนะครับ Under the car, under the car in my small garage ในโรงรถเล็กๆของฉัน Near อยู่ใกล้อะไร Near mango trees อยู่ใกล้ต้นมะม่วง Near mango trees, yeah. อ่า Near mango tree beside my home อยู่ข้างๆบ้านฉัน Beside my home, beside my home มันจะพูดไปเรื่อยๆนะ อยู่ข้างๆบ้านของฉัน So ซึ่ง now ตอนนี้ so now is eating is eating มันกำลังกิน fish bone so yummy อร่อยมาก and greedy อย่างตะกะตะการ So greedy ไม่แบ่งไม่ปัน Greedy คือตะกะ เข้าใจไหมครับ Greedy, so greedy, yeah, so greedy. Now bone, fish bone has no left ไม่เหลือแล้ว ตอนนี้กระดูกหมดแล้ว Now is run out of คำว่าหมดนะ now อ่า now ตอนนี้กระดูกหมดแล้วเพราะมันกินอร่อยมากเลย Now is is now is run out of run out of bones กระดูกหมดแล้ว ตอนนี้กระดูกมัน run out of อะไรที่หมดใช้คำว่า run out of run out of run out of หรือว่าหมด Now the bone has no bone has no left นะครับ has no left คือไม่เหลือแล้ว left คือ no left อ่า bone has no left have no left คำว่าไม่เหลือใช้คำว่า no left ก็คือไม่เหลือ no left คือไม่เหลือแล้ว
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me Baby, what am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?